ถามว่า บ้านที่ไม่มีประตูหลัง อยู่ได้หรือไม่ คำตอบว่าอยู่ได้หรือไม่นั้น อยู่ได้ครับ บ้านยังไงก็อยู่ได้ แต่อยู่แล้วจะส่งผลอะไรกับคนในบ้าน อาจารย์มีคำตอบนะครับ และมีแนวทางแก้ไขเบื้องต้น
The Law of Nature Creating a Good Life สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับครูพี่เอก ฮวงจุ้ยชีวิต กฎแห่งธรรมชาติเนรมิตชีวิตที่ดี เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติ เราจะเข้าใจฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยไม่ใช่ความเชื่อ ปรัชญาหรือศาสนา แต่ฮวงจุ้ยคือความจริงของธรรมชาติที่ส่งผลต่อชีวิต
คลิปนี้ อี พี นี้อาจารย์จะมาตอบคำถามลูกศิษย์ท่านนี้นะครับ ที่ถามว่าบ้านที่ไม่มีประตูหลัง อยู่ได้หรือไม่ คำตอบว่าอยู่ได้หรือไม่นั้น อยู่ได้ครับ บ้านยังไงก็อยู่ได้ แต่อยู่แล้วจะส่งผลอะไรกับคนในบ้าน อาจารย์มีคำตอบนะครับ และมีแนวทางแก้ไขเบื้องต้น ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาฟังคำตอบทั้งหมดในคำถามนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามในทุกช่องทางของอาจารย์ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งขอให้ทุกคนที่กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม รวมถึงกดแชร์ เฮงรวยปังทันทีทันใดคำถามนี้นะครับ บ้านยุคนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านที่ต่อเติมออกมานะครับ เป็นบ้านในโครงการทาวน์โฮมนะครับ ที่บ้านเนื้อที่ติดกัน และมีพื้นที่ว่างด้านหลัง ที่โครงการเกือบทุกโครงการให้มานะครับ บ้านที่เขาขายปกติมีประตูหน้า และก็มีประตูหลัง แต่เมื่อมีพื้นที่ว่างส่วนมากหรือเกือบจะทุกที่ก็จะต่อเติมข้างหลังออกไปเป็นครัวบ้าง เป็นที่พักผ่อนบ้าง เป็นที่นั่งเล่นบ้าง หรือเป็นห้องต่างๆบ้าง และเมื่อต่อเติมไปแล้วส่วนมากร้อยละเก้าสิบห้าที่อาจารย์ไปเห็นไปเจอคือต่อเติมแบบปิดมิดชิดไม่มีประตูหลัง ก่อให้เกิดปัญหาบ้านไม่มีประตูหลังออก อาจารย์บอกเสมอว่าบ้านคือชีวิต บ้านคือตัวกำหนดชีวิต บ้านเปรียบเสมือนชีวิตของเรา เรามีทางเข้าและทางออก เรามีปากคือทางเข้าและมีรูทวารคือทางออก เมื่อเข้าแล้วต้องออกนะครับ ปากเข้าต้องใหญ่กว่าทางออก แต่ทางออกต้องมี ถ้าเรากินเข้าไปแล้วเราไม่ถ่ายออก วันหนึ่งเราจะต้องผ่าท้องออกมา เราต้องใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย และถ้าเรากินแล้วเราไม่ถ่ายเป็นเวลาสักหนึ่งอาทิตย์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะรู้สึก ไม่สบายตัว นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะพลังงานธาตุที่สะสมอยู่ข้างในมันดันออกมาทางปากเรา นะครับ มันทำให้เราเกิดอาการท้องอืด นะครับ จุกเสียดแน่นท้องนะครับ เกิดขึ้นบ้านก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพลังงานเข้าสู่ตัวบ้านแล้วไม่มีการถ่ายเทออกไป ก็จะเกิดพลังงานที่สะสมและพลังงานที่เสียเกิดขึ้น และเมื่อพลังงานที่สะสมมาก ขึ้นมันก็ย้อนกลับมาสู่ข้างนอก ก็ก่อเกิดเป็นรายจ่าย ก้อนโต หัวโต บ้านที่ไม่มีประตูหลังบ้าน สิ่งที่ก่อเกิดกับคนในบ้านอย่างแรกคือ ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความอึดอัด จากพลังงานที่ที่เข้าไปสะสม และเกิดพลังงานเสีย ขึ้นมา ก่อให้เกิดผลเสียต่ออารมณ์ความรู้สึกของคนในบ้าน นะครับ สอง ทำให้ คนในบ้านนะครับ มีรายจ่าย ก้อนโต มีรายจ่ายฟุ่มเฟือย นะครับ จะมีเหตุการณ์เรื่องราวที่จะต้อง นำเงินจำนวน ครั้งละเยอะๆไปใช้จ่าย มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอยู่ร่ำไป นะครับ คือพูดง่ายๆคือเป็นบ้านที่ก่อให้เกิดรายจ่ายก้อนโตอยู่เรื่อย นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ บ้านที่ ไม่มีประตูหลัง อยู่ได้แต่ก่อเกิดผลเสียกับคนที่อยู่อาศัย นะครับ ดังนั้นวิธีแก้ที่ดีที่สุดคือทำอย่างไรก็ได้ให้บ้านมีประตูหลัง นะครับ ให้บ้านมีประตูหลัง แต่ถ้าบ้านใดไม่สามารถทำได้พื้นที่จำกัด วิธีแก้ที่จะช่วยได้ นะครับ คือการทำหน้าต่าง ให้ได้มาก ให้ อากาศภายนอกเข้ามานะครับ ระบายหมุนเวียนและ อากาศภายใน ถูกผลักดันออกไป ให้ได้บางส่วน นะครับ บางบ้านก็บอกว่าไม่สามารถทำหน้าต่างได้ นะครับ เพราะพื้นที่จำกัดติดกับ บ้านของเพื่อนบ้าน นะครับ จะทำอย่างไร ถ้าทำไม่ได้จริงๆ ก็ติดพัดลมระบายอากาศครับ ก็ช่วยได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปัญหาที่จะเกิดขึ้น ก็ยังดี ดีกว่าให้มันเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดพัดลมระบายอากาศนะครับ เพื่อที่จะระบายอากาศ นะครับ ที่สะสมอยู่ภายในออกไปบ้าง นะครับ ช่วยให้ปัญหาที่จะเกิดขึ้น นั้น ทุเลาลง นะครับ แต่ทางที่ดีที่สุดคือ ต้องทำอย่างไรก็ได้ให้บ้านมีประตูหลัง แล้วปัญหาที่อาจารย์พูดไป จะ ไม่เกิดขึ้น นะครับ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะครับ ต่างๆนะครับ สามารถปรึกษาสอบถามอาจารย์มาได้ในทุกช่องทาง คำถามใดที่น่าสนใจอาจารย์จะนำมาทำคลิปวิดีโอเพื่อเผยแพร่เป็นธรรมทาน เป็นความรู้ให้ทุกคนนำไปใช้และแบ่งปันต่อไปนะครับ ธรรมชาติรอบตัวเราส่งผลกับชีวิตเรา บ้านคือตัวกำหนดชีวิต เรากำหนดบ้านได้เฉพาะตอนที่ซื้อ ตอนที่ก่อสร้าง แต่หลังจากนั้นตัวบ้านจะกำหนดชีวิตทุกด้านของทุกคนที่อยู่อาศัย ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย คิดสิ่งใดก็สมปรารถนา แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทุกคนนะครับ